วันที่ 2 กรกฎาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 54 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย การให้อภัยคือคุณสมบัติที่งดงามที่สุด กรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการให้อภัย ชีวิตคนเรามีเรื่องที่ไม่สมปรารถนามากถึงร้อยละ 80 ถึง 90 คนเราล้วนมีเรื่องที่เคยทำผิด และเรื่องที่เกินความสามารถจะไขว่คว้าถึง ไม่ว่าใครก็ไม่อาจได้รับการยอมรับจากทุกคนได้ จะอย่างไรก็ตาม เรายังต้องรักษารอยยิ้มไว้เสมอ ให้อภัยตนเอง เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่างมากก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นในชีวิตคนเราต้องให้อภัยตนเอง ในยุคปัจจุบัน ผู้คนมีความแตกต่างหลากหลาย แน่นอนว่าจะต้องมีคนที่มีความคิดไม่เหมือนเรา สังคมยุคปัจจุบันมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง อาจมีคนมองเราเป็นศัตรู บางครั้งแม้เราไม่อยากแย่งชิงอะไรกับใคร แต่ความยุ่งยากยิ่งอาจมาเยือนเรา เมื่อเป็นเช่นนี้จะทำอย่างไรดี ขอให้ปฏิบัติต่อเขาด้วยจิตที่ให้อภัยเถิด เพราะความโกรธมีแต่จะส่งผลกระทบต่อตนเอง และคนที่รักเรา แต่การให้อภัยจะทำให้ชีวิตมีพื้นที่ให้เจริญเติบโตต่อไปได้ ในชั่วชีวิตคนเราจำเป็นต้องให้อภัยศัตรูด้วย ท่ามกลางการดำเนินชีวิต เราอย่าใส่ใจการถูกเขาวิจารณ์ บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ปากของผู้อื่นเราไม่อาจควบคุมได้ แต่เราสามารถใช้ดวงจิตแห่งการให้อภัยไปมองความสับสนวุ่นวายทุกเรื่องได้ การให้อภัยสามารถทำให้จิตใจสงบลงได้ เมื่อจิตใจสงบ จึงจะสามารถสัมผัสถึงความปรองดองที่ส่วนลึกของวิญญาณ ให้ความรักและปีติสุขที่อยู่เหนือเหตุผล การให้อภัยยังเป็นคุณสมบัติที่งดงามที่สุดในชีวิตคนเรา ท่ามกลางชีวิตสัญจร ทุกคนต่างต้องประสบเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ ต้องพบคนที่ไม่ถูกชะตา หากเราไม่เรียนรู้การให้อภัย จะมีชีวิตที่ทุกข์ทรมานและเหนื่อยมาก การให้อภัยเปรียบเสมือนร่มคันหนึ่งที่ช่วยปกป้องเราเดินไปข้างหน้าได้ท่ามกลางสายฝน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 2 กรกฎาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1609